ไม่มีหมดแล้ว อ่ะเริ่มต้นที่เท่าไหร่เนี่ยอัน
ครับ
1,000 บาทเหมือนกันนะ
1,000 บาทเหมือนกันนะ
เริ่มต้น 1,000 บาทครับเสื้อเซ็นครับ 1,500 ครับอ่ะต่อเลยครับ ก็นะ แต่ยกมือ 5,000 นะ อ่ะ 2,000 ครับ 2,000
2,000 ครับ 2,000 ครับ
2,000 ครับ 3,000 แล้ว เดี๋ยว 3,000 แล้วครับมีใครสนใจไหมครับ ทำบุญร่วมกันนะครับ ชาติหน้าฉันใดเกิดไปเป็นเสื้อให้เซ็นอีกรอบหนึ่ง
โอ้โหเผื่อเป็นเสื้อเลยครับใส่เสื้อตัวนี้แล้วเต้นได้เหมือนเพลงคุณอยู่ครบซ้อนเลยครับ
3,000 ครับ 3,500 3,500 ครับ 4,500 แล้วครับ 4,500 ครับ มีใครไหมครับ ของลิฟต์ก็ประมูลได้นะ ไม่เอา
5,000 5,000 ครับ
5,000ไหนยกมือครับอ๋อโอเค 5,000 นะครับ 5,000 5,500 แล้วครับสู้ทีละ500อ่ะ 6,000 7,000 มีใครไหมครับ 7,500 8,000 เลยครับเป็นไงล่ะเฮ้ยห้ามเตรียมกันนี่ห้ามเตรียมกัน 8,000 นะครับมีใครไหมครับ 8,000
นับนะครับ
นับนะครับ 8,000 ครั้งที่ 1 ครับ 8,000 ครั้งที่ 2 ครับ 8,000 ครั้งที่ 3 ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทำบุญนะครับทำบุญ สุดท้ายลิฟ จำชุดนี้ของลิฟได้ไหม ครับจำได้ไหม
จำได้นะครับ จำได้เสื้อไหนๆครับ เกาหลีนะครับต้องบอกว่าประวัติตอนซื้อเสื้อตัวนี้ตอนแรกมันแขวนอยู่เห็นแบบเสื้ออะไรไม่รู้นะครับก็ชั่งใจไปกับพี่ต่อตอนนั้นชั่งใจว่าจะซื้อดีไหมนะครับก็เลยเข้าไปในร้านไปลองใส่ดูพอใส่แล้วก็ปรากฏว่าเข้าแต่ว่ายังไม่ซื้อ
ครับ
นะครับแต่ว่าเจ้าของร้านเดินมาชม บอกว่าน้องหน้าตาดีนี่พี่อยากศัลยกรรมหน้ามันเหมือนน้อง ก็เลยตัดสินใจซื้อเสื้อตัวนี้มา
ครับ
นะครับ
ประวัติยาวมากเลยครับ
ครับ
อันนี้มีให้ต่างหากเลยนะครับ
อะไร
เริ่มต้นที่เท่าไหร่พี่ฤทธิ์หลังจากที่เขาจะศัลยกรรมหน้าให้เหมือนพี่ฤทธิ์เนี่ย
1,000 ครับ
1,000 บาทครับเริ่มต้น 1,000 บาท ทำบุญครับทำบุญ เอา เรามาสู้กันที่1 บาท 1,001 บาท มา แต่เดี๋ยวนะ เดี๋ยว6 โมงก็ไม่เสร็จเอาเพิ่มทีละบาท 1,000 นะ ไม่พูด อ่ะ 1,001 บาทครับ
2,000
ไหนครับ 2,000 ครับ 2,000 2,000 2 10 บาทไหมเดี๋ยวพี่ออกให้9 บาท โอเคป่ะมันเป็นตัวเลขเลย อ่ะ 2,010 บาทนะตกลงกันเดี๋ยวพี่ออกให้9 บาท นะฮะ 3,000 แล้ว 3,000 แล้ว 3,000 แล้วครับ 4,000 4,000 5,000 มีไหมครับ 6,000 มีไหมครับ 7,000 นั่นแน่ ต่อครับต่อห้าม 7,001 บาทนะ 8,000 แค่ 9,000 นี่แน่ยอมที่ไหน ยอมไหมครับ 9,001 บาทเร็วเอาดิ ไม่เอาเหรอ เอา 10,000 เฮ้ยพี่ซื้อ2 ตัวเลยเหรอ อ่ะ 10,000 10,000 ครับ 11,000 บาทไหม 11,000 12,000 12,000 ครับ 12,000 เดี๋ยว อ่ะไม่มีใครเอาแล้วนะ 12,000 ครั้งที่หนึ่ง 12,000 12,000 13,000 13,000 ครั้งที่หนึ่ง 14,000 สู้กัน 15,000 15,000 ครั้งที่หนึ่ง อันนี้บาทเดียว ให้เขาประมูลดีไหมเนี่ยคนนี้ 16,000 16,000 16,000 ครั้งที่หนึ่ง 16,000 ครั้งที่สอง 17,000 แล้ว 17,000 ครั้งที่หนึ่ง 18,000 18,000 ครั้งที่หนึ่ง 20,000 นี่แน่ 21,000 บาทไหม 20,000 ครั้งที่หนึ่ง 21,000 21,000 ครั้งที่หนึ่ง 21,000 ครั้งที่สอง 21,000 30,000 อ๋อ ตกใจ อ๋อ 23,000 โอเค 25,000 นี่แน่ 25,000 ครับครั้งที่หนึ่งพี่อย่าเดินหนีดิ เอาไปรวบรวมเงินก่อนใช่ไหม ไปแชร์ก่อน 25,000 ครั้งที่หนึ่ง 26,000 26,000 ครั้งที่หนึ่ง 26,000 ครั้งที่สอง 30,000 นี่ น้องไปสมทบทุนกับเขานะบาทนึงอ่ะ นี่ไปสมทบทุนกับเขานะบาทนึงอ่ะ30,000ครั้งที่หนึ่ง30,000 32,000โอ้ คุยสู้กันแรงเลยนะชอบ 32,000ครั้งที่หนึ่ง35,000 35,000ครั้งที่หนึ่ง35,000ครั้งที่สอง 38,000สงสัยต้องใส่รอบนะแล้วถอดให้38,000ครั้งที่หนึ่ง40,000เราได้เห็นเลขสี่แล้วนะครับ40,000ครั้งที่หนึ่ง40,000ครั้งที่สอง42,000โอ้ พี่มานั่งใกล้ๆกันนะ อ่ะ42,000ครั้งที่หนึ่ง45,000ครับ45,000ครั้งที่หนึ่ง45,000ครั้งที่สอง45,000ครั้งที่ฮะ48,000เฮ้ยเหนื่อย48,000 50,000พอไหม ไม่หรอกแต่สุดท้ายเงินนี้คือทำบุญนะครับทำบุญ แต่ได้เสื้อต้องรีบไป55,000พี่ไม่เพิ่มทีละพันแล้วใช่ไหมเหนื่อยใช่ไหม55,000ครั้งที่หนึ่ง55,000ครั้งที่สอง55,000ครั้งที่สามประกาศขายครับ55,000นะครับ เดี๋ยวคนที่ประมูลได้เดี๋ยวลงชื่อกับน้องพลอยหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเอาเงินไปทำบุญกันโอเค ขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวน้องๆไปซับหน้าซับตาเดี๋ยวพี่เดี๋ยวจะมีแจกลายเซ็น photobook นะครับ เหมือนเดิมกติกาคือเข้าแถวเป็นระเบียบนะครับใจเย็นนะขึ้นด้านนี้นะขึ้นด้านนี้นะครับ แล้วก็ลงด้านนู้นนะครับถ่ายรูปได้ตามอัธยาศัย